นี่เป็นการสาธิตการขับขี่รถจักรยานยนต์จากผู้เชี่ยวชาญด้วยการขับรถแล้วเบรกกระทันหันจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ที่ขับมาจะสะบัดเพราะเสียสมดุลซึ่งหากเสียการทรงตัวจะทำให้ล้มและเกิดอุบัติเหตุได้เพราะประสิทธิภาพการเบรกที่ไม่ดีการขับขี่ที่ช้าลงจะปลอดภัยมากกว่าเพราะมีเวลาคิดตัดสินใจและลดความเสี่ยงเพราะปัจจุบันยานพาหนะก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นอกจากผู้ขับขี่ที่ไม่ระวัง
รถมาแบบซื้อส้มตำมา
การสาธิตนี้มีการจำลองเหตุการณ์การเบรกกระชั้นชิดระหว่างทางแยก
ตีไม่
ที่ทำให้รถจักรยานยนต์เกือบจะชนกัน
ทันนะคะ คุณลุงสลัน
หากไม่ชะลอความเร็ว
แบบเออระเหยเลยตีวงกว้างแบบเฉิบๆค่ะจะ อ่านะคะ
แต่หากผู้ขับขี่ทางแยกขับด้วยความเร็วบริเวณทางแยกจะตีวงกว้างระหว่างจุดตัดสามแยก
อาจารย์
ก็จะส่งผลให้เกิดการชนได้
คุณลุงสลันขับมา
ดังนั้นการเลือกใช้วิธีขับขี่หยุดดูไป
ดูไป
และขับช้าจะปลอดภัยกว่า
ดูไป
ซึ่งการสาธิตครั้งนี้สะท้อนให้เห็นความเสี่ยงและวิธีขับแบบปลอดภัยจึงทำให้ประชาชนหลายชุมชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มเข้าใจและขับขี่ที่ช้าลง
แต่จริงๆเนี่ยเราสามารถเลี้ยวแบบนี้แบบ
คือหยุดดูไปเนี่ย จริงๆก็มีหลายองค์กรใช้ แต่ผมว่ามันเป็นสูตรสำเร็จที่จะทำให้ผู้ขับขี่ พึงระวังเสมอว่าเมื่อพบแยก เขาควรจะตั้งสติตรงนั้นด้วย ในขณะที่ขับมาก็มีละ พอเห็นป้ายหยุดก็หยุดตามที่เขาบอก เพิ่มอีกนิดนึงว่าดูขวาที่ชิดเรานะฮะ ดูซ้ายตรงข้ามเรา เมื่อไม่มียืนยันจึงไป เหมือนเด็กข้ามถนน ก็ดูซ้ายดูขวาดูอยู่นั่นแหละ จนมั่นใจว่ามีจึงข้ามไปเกาะกลางแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
ในมุมมองของทางทีมงานที่เราทำก็คือไม่ได้ให้ยุติการขี่ ให้ใช้ได้ตามปกติ แต่ต้องขี่แบบวิธีที่เราแนะนำคือขี่แล้วปลอดภัย คือใช้ความเร็วให้ช้า ช้าเท่าไหร่แล้วคุณพี่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่พาหนะชนิดนี้ที่จะทำให้เราไปแล้วปลอดภัยคือ สี่สิบ มันวิ่งได้ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคเป็นศักยภาพของรถ แต่มันเหมาะกับมนุษย์ที่เราจะใช้ซื้อข้าวซื้อของเนี่ย สี่สิบ
เราจะไม่ได้รับข่าวสารเลยว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว อันตรายนะ ต้องตายนะ เหมือนที่มาอบรมทุกครั้งเนี่ยค่ะ เราจะพูดเลยว่าถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนั่นหมายถึงคุณได้ทำ เอ็ม โอ ยู แล้วนะว่าคุณพร้อมที่จะบาดเจ็บ พร้อมนะที่จะเจออุบัติเหตุ และพร้อมนะที่จะตาย
ในธรรมนูญชุมชนเราเนี้ยว่า
มูลนิธิสถาบันศึกษานโยบายสาธารณะจึงมีกิจกรรมสื่อสารความเสี่ยงในการใช้รถจักรยานยนต์ในโครงการขับเคลื่อนไทยปลอดภัยจากรถจักรยานยนต์กับสอจรจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้ใช้รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยที่มีผู้เข้ามาร่วมกว่า หกสิบ คนและมีการสนับสนุนให้ผู้เข้าร่วมมีการจัดทำธรรมนูญชุมชนตกลงขับช้าด้วยการติดสติกเกอร์สีเขียวที่หน้าปัดรถจักรยานยนต์ไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย
อย่างบ้านเราเนี่ยยอดนิยมจะเป็น underbone หรือหรือรถตลาดรถแม่บ้านนะคะ ของเขาจะเป็นรถสกูตเตอร์ที่มีความแรงและเร็วต่ำกว่า ยอดนิยมของเขา ห้าสิบซีซี ค่ะ และยอดนิยมของเรา หนึ่งร้อยสิบซีซี เกินครึ่งเกินเท่าตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความแรงความเร็วเนี่ยมันเหนี่ยวนำความความแรงเหนี่ยวนำความเร็ว ความเร็วเหนี่ยวนำเป็นการเพิ่มการตาย
ในเขตเมืองเนี่ยถ้าสามารถประกาศได้ว่าเขตเมืองความเร็วไม่ควรเกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะภาษาตำรวจเขาเรียกว่า default speed ก็คือความเร็วที่กำหนดคร่าวๆเอาไว้นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาสามารถจะไปกำหนดได้ว่าเส้นไหนที่เขาเขาอยากอยากลดความเร็วลงนะคะแล้วเสร็จแล้วพอลดความเร็วลงเหลือไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านี้ล่ะ รถที่วิ่งได้ไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเริ่มวิ่งได้พ่อแม่จะไปหาซื้อรถที่ซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่แหละนะคะแต่ว่ายังจดทะเบียนไม่ได้ถ้าทางขนส่งจะกรุณาปรับเปลี่ยนกฎหมายที่จดมาตั้งแต่สองห้าสามหกเนี่ยมันก็สามสิบกว่าปีแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากการตายเราเพิ่มสูงขึ้นมากก็ควรจะมีรถที่วิ่งได้ช้าเด็กบางคนยังอาจจะจำเป็นต้องใช้รถขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียน
ที่ผ่านมาประเทศไทยมีผู้ใช้รถจักรยานยนต์กว่า สามสิบ ล้านคัน อัตราการเสียชีวิตสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก และสูญเสียทางเศรษฐกิจไทย ทั้งบาดเจ็บ พิการ และตายจากจักรยานยนต์ต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงเป็น สาม เท่าของการส่งออกรถจักรยานยนต์ และชิ้นส่วนในช่วงเวลาเดียวกัน ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ไทยตายสัดส่วนสูงที่สุด แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการตายบนท้องถนนดังนั้นการขับขี่ปลอดภัยและเลือกขับรถช้าลงจะช่วยลดความเสี่ยงและสร้างความปลอดภัยให้มากขึ้น นิตยา กิรติเสริมศิลป์ รายงาน